สวัสดีค่ะนั่งก็ตามมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องสตาร์กับแม่เนยเขาจะมาเล่นเกม
เกมอะไรคะ โท
อะไรอะไรเพิ่
คา life world ค่ะ
ม
เราจะมาตกแต่งบ้านเป็น ร้าน
ร้าน
เบเกอรี
น้องส่ตาร์ตกแต่งแล้วค่ะ
เป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะทุกคน
น้องสตาร์ตกแต่งแล้วค่ะ
ไหนเราตกแต่งนะให้ทุกคนดู โอ้โห สวยมากเลย ทางนี้เป็นทางเข้าค่ะทุกคนลูกค้ามา ลูกค้ามา
โอเคเดี๋ยวมีลูกค้าคนหนึ่งนี่
อือฮึอือฮึ แก๊งสาวๆ
ใช่ แต่ให้มีผู้ชายก็ต้องมีแก๊งผู้ชาย มา3 คนนะแม่
มาเลยเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเลย ต่อแถวกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม
สวัสดีค่ะ
จะกินอะไรกันครับเชิญนั่งเลย
โอเคค่ะไปกัน นั่งตรงไหนแม่
นี่ไงโต๊ะ จะไปไหนล่ะ
เอ้ย เราละมากุ้ง
ร้านของเราเป็นร้านเปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิดใหม่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรายังเป็นร้านเล็กๆอยู่เลยไม่ทราบว่าพวกคุณจะรับอะไรดีครับ
ฉันจะรับเค้ก จะรับช็อกโกแลต ใส่ผงด้วย จะเอาโกโก้คันค่ะ
โอเคได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ อ้าว
เดี๋ยวก่อนอื่นจะเอาโกโก้คันก่อนนะ
ผ่าเลย
ช็อกโกแลต เราบอกว่าอ๋อเค้ก
เค้กเดี๋ยวก่อนครับมือผมถือไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยถือนี่ไง
โอ้โห
ไงเค้ก
เอามาเสิร์ฟเลย มาเสิร์ฟเลย
นี่ค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอยกเก้าอี้ออกแป๊บหนึ่ง
เอา
มันบัง
มันบังอะไร
โต๊ะเนี่ยมันไม่เห็นอาหารนะครับ โอเคครับมาแล้ว
เค้กค่ะ
เอาไปวางที่โต๊ะให้ลูกค้าเลย
เอานี้ อันนี้ของคุณนะจะเอานี้ค่ะเค้ก
อันนี้ของใครสั่งผมครับ
ใช่จะเอาเค้กค่ะ
โอ้นั่นไง ทานให้อร่อยนะครับผม เดี๋ยวผมไปรอตรงจุดเช็คตังค์นะครับ
โอเคค่ะ เค้กค่ะ แม่ค่ะ
โอเค
แต่
อันนี้เชฟเขาเป็นเชฟไง
พูด เป็นเชฟ
เชฟไปรอใน
เอส
ห้องครัว อ้าว
กิน
นี่เรามาลองชิมกันหน่อย อร่อยหรือเปล่า
ใช่
ชิมหน่อยเร็ว
โอเคฉันจะกินเป็นอันนี้ก่อนนะ อร่อยมาก เธอลองชิมของตัวเอง
ไหนของฉันอร่อยเปล่า อร่อยเหมือนกันเลยอ่ะ
ฉันขอลองของฉันด้วยนะ เอา
เธอกินเสร็จยังอร่อยหรือเปล่า
อร่อย
โอ้ยอุ้ยมันมีตู้กดน้ำด้วยแหละเดี๋ยวฉันลองก่อนนะ
เออลองเลย
เอ้า เขาไปกดเองดีกว่า กดยังไงโอ้ได้แล้ว ฉันสั่งเผื่อเธอด้วยอ่ะ
โอเค
ไป เรามาลองชิมกันเถอะ
เดี๋ยวฉันลองชิมด้วย เอา
เธอต้องเดินไปตรงนี้
ได้แล้ว ได้แล้ว
เรามาชิมพร้อมกัน
หนึ่งสอง สามเอา
ฉันชิมก่อน
เธอ
ฉันชิมก่อน
เอา
เอา ดูด ดูด โอ้ยมันดูดไม่ได้อ่ะ
ใช่แม่ค่ะทำไม่หน่อย
ไหนดูซิ
โอ้ ตีดูจะดูได้ผัก
โอ้โห อร่อยอ่ะเธอลองเลย
เป็นรสแกงส้มปลา
โอ้โห เดี๋ยวแก้วมันน่ารักมากเลยอ่ะไม่กล้าทิ้งเลยอ่ะ
อุ้ย
เอากลับได้ไหมอ่ะ ถือแก้วกลับได้เปล่า
ได้ แล้วเราค่อยเอาไปทิ้งที่บ้านไง
โอ้อร่อย
แล้วเราก็เราค่อยไปทิ้งที่บ้านนะ
โอเคได้ ไปกันเอาไปจ่ายตังค์เขาก่อนเร็ว
โอเค
มาจ่ายตังค์ก่อน
โอเคครับ มาจ่ายตังค์แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ราคาทั้งหมด
59 บาทครับ
โอ้ถูกจังเลยอ่ะ ไม่ใช่ครับผมคิดตังค์ผิด ทั้งหมด250 บาทครับ
โอเคค่ะ
ไปสตาร์ไปจ่ายตังค์แล้ว
โอเคจิ๊บจิ๊บจิ๊บเสร็จแล้วค่ะ
กลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รอนาน
โอเค
สวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนครับผม
โอเคครับ คุณก็ครับเอ้ยอันนี้เอาไปทิ้งก่อนเวอร์
โอ้พนักงานไม่เก็บเลยเนี่ยพนักงานมาเก็บเลย
ใช่ โอ้ยเอาทิ้ง เป็นจานรองใส่เค้กนะแม่
อะไรอ่ะ ดีๆลูกดีๆ
ลูกค้าจะใช้อยู่ แต่ลูกค้าไม่กินเค้กนะวันนี้
โอ้โห
เอาไปทิ้งก่อน
เอา
โอ้ เอา
ทิ้งไม่ได้ครับ โอเค
<laughs>
สวัสดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับผม
ผมจะรับโดนัทครับผมจะรับช็อกโกแลตครับคนนี้
อันนี้เป็น
จะรับ คนนี้จะรับช็อกโกแลตคนนี้จะรับโดนัท
ผมจะรับโดนัท
ผมจะรับโดนัท
โอเคครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ครับคุณลูกค้า
เอานี้ นี่
ในละช็อกโกแลตถึงแฟชั่นจะทานต่อโอเค
นี่ ไง ช็อกโกแลต มาเสิร์ฟเลยครับ เดี๋ยวผมเอาจานก่อนนะครับ จะได้กรุ๊ปไม่มีช็อกโกแลตปากเลย นี่นะ แม่จานอยู่ไหน มาแล้วครับ อันนี้ของ คุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวผมไปรอจ่ายตังค์ที่ค่าแคชเชียร์นะครับ
โอเคครับเนี่ยเพื่อนเรามาลองกันเถอะเร็ว
โอเคเพื่อน
อร่อยเปล่า
อร่อยมากเลยอ่ะ
เอ้า เฮ้ยอะไรของคุณวะเนี่ย
<laughs> นายเป็นอะไรวะ
ว้า
<laughs>
งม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 โอ้อร่อยอะอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยไหมเพื่อน
ฉันอยากกินกาแฟอะ เดี๋ยวฉันจะลองไปเดินดูสำรวจดูซิร้านเขามีอะไรขายบ้าง
กาแฟมีอยู่
เหรอลองกดดู
กาแฟ
โอ้ยกาแฟร้อนนะอร่อย
เธอไม่ต้องเอาแก้วไปนะมันเป็นอัตโนมัติ
นาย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 
มันเป็นอัตโนมัติเลยนะ
นายลองไปดูซินายจะกินอะไร
ฉันได้กิน อันนี้เหมือนเธอด้วย
เหรอ
ใช่
กาแฟร้อน
ให้แก้วเหมือนกันเลยนะวะ
เฮ้ยมันอันเดียวกันไง
อันเดียวกันง่ายชิมพร้อมกันนะ
โอเค
ชิมเลยอร่อยไหม อร่อยไปอาทำไม
เอา
นายเงียบมา
ฉันยังไม่ได้กินไงเอออร่อยอร่อย
<laughs> โอเคงั้น
โอเค
เราไปจ่ายตังค์นะ
โอเค
นายจ่ายตังค์ก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวเอาแก้วเก็บก่อน
เอาแก้วเอาไปทิ้งก่อนนะ
เฮ้ยนายทิ้งให้เราหน่อยสิเราจะไปจ่ายตังค์
<laughs> แม่ช้าๆไม่ขอทำไมมันลอยฟ้าเองอะ
ไงก็ไม่รู้
ไม่ขี้เกียจหรอ ไปจ่ายตังค์เลย ไม่
มา
โอเค
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ200 บาทครับผม
200ไปแล้วผมมีพอดีเลยครับ
อะไรใครจะจ่าย
คนนี้สิ
ฉันจ่ายละโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคงั้นเรากลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่ เราจะรอ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับ วันนี้อร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วรีบกลับบ้านกันเถอะเร็วๆมันจะมืดค่ำแล้วนะเนี่ยอ้าวอะไรเนี่ย
โอ้ ไปกัน ตั้งแต่มีผู้หญิงแล้วเขาผู้ชายก็มีเด็ก
สวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญนั่งด้านในเลยครับผม
ได้เลยจ้า
<laughs>
มีเสียงเด็ก
เสียงเด็ก
โอ้จานใครยังไม่เก็บเนี่ย
โอ้พนักงานลืมเก็บเลย
เดี๋ยว คนนี้เอา พนักงานเหรออ๋อนึกว่าคนเก็บ เดี๋ยวผมเอาไปเก็บให้นะครับ
โอเคเร็วๆหน่อยหนูจะสั่งทำเค้กแล้วนะเนี่ย
ไปโดนกือเดี๋ยวก่อนอย่ามันจะเป็นค่ะ เอา
คุณเชฟครับ มีลูกค้าสั่งทำเค้กครับผมเขาจะฉลองวันเกิดครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเอาให้นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมมารับไปเสิร์ฟนะครับถ้าทำเสร็จ โอเคนั่งรอ
แม่ค่ะยัง
ไปเชฟไปเลยเชฟไปทำ เค้กสิ
เดี๋ยวทำให้ คงว่าจะ มีเค้ก
อือฮึ
นี่ไงเค้กฉลองวันเกิด นี่ <laughs> หนูจะเอากูว่าเด็กชอบกินอันนี้ เอานี้ดีกว่า นี
เดี๋
่
ยว
เดี๋ยวอะไร
จะมีอาหารจานพิเศษที่เชฟจะทำให้ เอาเชฟไปไหนวะนะ
เชฟมันอยู่ข้างนอก
เอา
เชฟออกมา ปิดประตูไว้
อันนี้ จะทำการผสม
ผสม <laughs> ผสมอันนี้เหรอ
เอา อันไหนอะลูก
เอาอันไหนก็ได้
เอา
เนื้อมันอยู่ข้างนอก
ที่มันผสมกันได้นะที่หนูลองทำนะมันมีอะไรผสมอะไรได้ อ้าวแม่ บอกให้เตรียมออกมาตั้งแต่แรกแล้วทำไมไม่ออกมา อันที่มันผสมกันได้นะ
อันที่มันผสมกันได้
ไม่ได้เลยนะ
พี่หน่อย แม่ขาทำได้อย่างหนูรอ
แม่บอกว่าให้เตรียมเตรียมเตรียมน้องสตาร์ไม่เตรียมเลย
เตรียมอะไร
ก็ให้หัดผสมของ ก็แม่บอกแล้วว่าจะพาอัดคลิปทำ
เสร็จยัง
นี่
เสร็จยัง ตัดเค้กอันนี้ด้วยสิแม่
เราจะเอาทุกอย่างมาผสมกัน ทำไมมีไข่ดาวบนหัว
ก็ มันผสมไม่ได้นะแม่
ทำไมผสมไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวเชฟทำให้ดูเอา
ก็มันเป็นหมวก
โอ๊ย my god โอ๊ย เดี๋ยวนะ แม่น่ะเข้าใจว่ามันคือไข่ดาวโอ้ยทุกคน
ไข่ดาวมันดูดิ
เออ เอาใหม่
มันก็ไฟชีกดไฟชีเลยกดไฟชีเลยกดไฟชี
มันต้องให้คนถือแบบนี้เหรอแล้วก็ผสมกัน นี่มาแล้ว
มันผสมเป็น
นี่ เป็นอาหารจานพิเศษเลย
โอ้โหอาจารย์ใหญ่
เอาจานเดียวมันมาหลายจานจริง
มาเร็ว
มาเนี่ยเตรียมเค้กให้เขาเลย
อันนี้
เค้กวันเกิดมาแล้วนะจ๊ะเด็กๆ
เด็กๆแล้วครู
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย นี่ เก็บ
ธรรมชาตินะรอหน่อยรอหน่อยธรรมชาตินะรอหน่อยรอหน่อย
อยากจะบอกว่าจะหยิบจานแต่จานไม่มา จะทำยังไงดี
<laughs> เอาก็ทำอย่างนั้นไงพอ
อ้าว เอาดิ
อ่ะมานี่
เอาไปเสิร์ฟ ไปเรียกไอ้แคชเชียร์มาเสิร์ฟสิ
แคชเชียร์ไปเสิร์ฟให้หน่อย
โอเคครับ ไปแล้วครับผม
<laughs> ไว้แล้วครับผม เนา
เอาโอเคโห เธอชำนาญกว่าฉันนะ
เอา
ฉันทำไม่ได้เลยเอาตายแล้วหยิบไม่ได้
<laughs>
เอาใส่มือไปสิ
ใส่มือเหรอ
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
เอาออกก่อนเอาใส่มือก่อน
เออนั่นไง
แล้วลูก
เอาไปใส่ในจานดิ ไม่ใช่เอาใส่ถาดนะเอาจานนะไปใส่มือก่อนเมื่อกี้อะ
แม่
นี่
อยากกินเด้ออยากกิน
มาแล้วครับผมเด็กๆรอนานหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เอาไปวางเซเอาไปวางเลยอย่าวางพื้นเซ
เด็กๆ
มาแล้วครับ โอ้โห เด็กๆจะถือเองเลยเหรอนั่น
มันหนักนะลูก
มาแล้วร้องเพลง Happy Birthday to you
โอเคพึ่ง เอาออกไม่ได้ อู้อู้ โอเคร้องเพลง Happy Birthday กัน
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเลยลูกแล้ว
วันนี้เป็นวันเกิดของคนนี้ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เรามากินเค้กฉลองกันเถอะ
แม่ค่ะนะคะกินอันนี้นะแม่
โอเคจ้า
น้ำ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 
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะแม่วันนี้เรากิน
เอาให้เพื่อนด้วยเอาให้เพื่อนด้วย
อันนี้ของหนูอันนี้ของเพื่อนกินไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวแม่จะสั่งน้ำนะ อะไรอ่ะในนี้นะมันคือน้ำอะไร
น้ำของเด็กๆไง
เดี๋ยวผู้ใหญ่กินไม่ได้เหรอ
ผู้ใหญ่กินได้น้ำของเด็กๆก็ได้กินได้ กาแฟแต่เด็กกินไม่ได้นะกาแฟ กาแฟเด็กกินไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็กกินไม่ได้
อือฮึ
โอ้ต้องโตกว่านี้ วันนั้นเรายิงคนรอที่เจ้าใจ ที่มันก็สือหรือตายไปแท็กซี่ตัวแพ้กัน
น้ำอะไรนี่น่ากินจังเลย
น้ำ
โอ้โห เป็นสีสันสวยงาม เดี๋ยวแม่ลองแซ
ไม่ลองเลยค่ะ หนูก็หิว
โอ้ อร่อยอะลูก
ก็หิวน้ำเหมือนกันน่ะ
เหรอโอเค อ่ะหนูลองชิม โอ้อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะแม่อร่อย
เพื่อนน้องสตาร์ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชัชชาไง
อ๋อ โอเค
ชัชชาก็ลองกินดูสิโอเคเพื่อน
ชัชชากินเสร็จแล้วโอเคงั้นมันจะค่ำแล้วอ่ะเรารีบไปจ่ายตังค์กันเถอะ
โอเคเอาอย่างนั้นแม่จ่ายตังค์ให้หน่อย
โอเคสวัสดีครับ กินเสร็จแล้วเหรอครับอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ทั้งหมด450 บาทครับผมโอเคค่ะเดี๋ยวจ่ายเลยนะคะตีตรีด
เดี๋ยวพบกันใหม่วันหน้านะครับขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะไปกันค่ะบ๊ายบา
โชคดีครั บ บ๊ายบายบ๊ายบายละนี่
ย บ๊ายบายร้าน
ไม่ไปละ
โอเคค่ะ
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ น้องสตาร์กับแม่นิดมาถ่ายคลิปร้านคาเฟ่ค่ะทุกคน
ไอ้คาเฟ่
ตกแต่งให้ทุกคนดูนะคะทุกคนสามารถตกแต่งได้ตามที่จินตนาการตัวเองเลยนะคะนี่เป็น
จะตกแต่งแบบไหนก็ได้ค่ะ
ของน้องสตาร์ ตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นิดขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นี้กับน้องสตาร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมแวะกลับมาอุดหนุนที่ร้านผมใหม่ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบา
บายบายแค่พนักงาน
ย บาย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  love you love you.
แม่คะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ